ปาเจ ราจาริยาโหนติง คุณุตตรา นุสาสกา
จากนั้นกล่าวพร้อมกันดังนี้
ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน
จบแล้วผู้นำนักเรียนกล่าววรรคสุดท้าย
ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทิโน วาเท นามา มิหัง
จากนั้นประธานนักเรียน กล่าวนำคำปฏิญาณตน
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จักต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน เรานักเรียน จักต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น